ก็ นี่ผมก็จะแก้เรื่องแบบ txd แบบมอสขาวนะครับ คือแบบหลายคนแบบว่าทำไม่ได้นะครับ ก็คือแบบว่ามีคน เขาทักผมมาว่า txd ลงไม่ได้ ลงก็คือแบบมอสขาวแบบนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ครับ คนนี้นะครับ เขาก็พิมพ์ว่าเนี่ยเนี่ยครับ ผมก็งงเลยนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมขอดูตอนเข้าเกมแป๊บนะครับ ผมกำลังแก้ถ้าไม่ได้ยังไง เดี๋ยวผมถ่ายมาให้ดูนะครับ ครับ ได้ได้แคปหน้าจอมาดูครับ อันไหนครับ เข้าเกมตอนเล่นเลยแป๊บนะครับ เคครับ บาง mod skin ก็ขาว บาง mod ก็สกบะ mod skin ก็สีนี้เนี่ยหลายคนเป็นแบบนี้ไหมครับเนี่ย นี่ skin แบบนี้ แป๊บนะครับ แบบเออแบบผมพอผมส่งลิงก์ txd ไปให้อะ ผมบอกว่าลบตัวเก่าออกแล้วก็เอาตัวนี้ ไปใช้นะครับ ลองดูครับ แล้วเขาก็ทำครับ ปรากฏว่าได้ครับ เขาขอบคุณผมนะครับ ลง ได้ยังผมก็ถามได้ได้แล้วครับ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับ txd เนาะครับ ก็เลยครับ ผมก็โหลดเขาก็บอกมาครับ นี่ครับ นี่ก็คือแบบ นี่นะ ก็คือแบบผมให้แบบนี่นี่ผมให้ txd ผมไปนี่ลิงก์ txd ผมก็คือแบบเขาทำได้นะครับ ไม่ เขาบอกนะครับ ดูคร่าวๆนะครับ เขาบอกว่าบาง mod skin ก็ ขาวบาง mod skin ก็เป็นสีนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับ txd นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ผมก็จะ มาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ txd ไว้ให้ทุกคนนะครับ เพราะว่าเหตุผลหลักๆก็คือแบบเป็นกับ txd มากกว่านะครับ แบบที่ลงแบบบางคนบอกว่า mod ขาวแบบนี้ก็ว่าน่าจะเกี่ยวกับ txd นะครับ ก็เรื่อง mod ขาวก็มาเคลียร์จบแค่นี้นะครับสำหรับ อี พี สอง ก็คือแบบ ว่า ผมว่า มันน่าจะเกี่ยวกับ txd แหละครับ บางคนก็โอ้โหมาคอมเมนต์อ่ะมีคำแรงๆมาด้วย มาด่าผมซะด้วย แล้วผมไปทำอะไรให้อ่ะครับ <laughs> ทุกคนแบบเออแบบ ผมแค่มาสอนแก้ แล้วก็มีคนมาด่าผมด้วยผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับสำหรับคนที่มาด่าผมใช่ไหมทุกคนชอบไหมทุกคนที่เขามาด่าพวกเราอ่ะ บ๊ายบายครับเจอกัน อี พี หน้าครับ